เมื่อคืนนะผมเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาป่วนนะก็รู้ว่าช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์มันไม่ดีครับทุกคนไม่มีเงินนะออกจากบ้านนะครับแล้วก็ออกจากบ้านไม่ได้ใช่ไหมเออแต่ว่าไอ้ ไอ้การหาเงินแบบนี้นี่แบบมัน แย่มากจริงๆนะเออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือเมื่อคืนเนี่ยอยู่ๆก็มีเบอร์แปลกๆเป็นเบอร์ศูนย์สองโทรมานะครับแล้วก็โทรมาบอกว่าดิฉันเป็นเพื่อนบ้านของคุณนะคะแล้วก็มีไปรษณีย์เนี่ยมาส่งพัสดุซึ่งดิฉันเนี่ยสั่งโน้ตบุ๊กมามูลค่าหลายหมื่นบาทค่ะแล้วก็ส่งไว้ที่บ้านคุณไปรษณีย์ให้เบอร์ของคุณมานะคะแล้วก็ให้ดิฉันเนี่ยมารับโน้ตบุ๊กกับคุณเดี๋ยวก่อนนะครับคือผมก็ถามกลับไปว่าอ้าวแล้วบ้านอยู่ไหนครับใช่ไหมคะเขาก็ไม่ตอบเงียบไปนะแล้วหลังจากนั้นแป๊บหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าโน้ตบุ๊กมันแพงมากเลยนะคะคุณต้องคืนดิฉันมานะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยดิฉันจะแจ้งความผมก็ถามกลับไปว่าบ้านของคุณอยู่ที่ไหนนะครับเขาก็ยังไม่ตอบว่าบ้านอยู่ที่ไหนนะเขาก็บอกว่านี่ดิฉันไม่อยากมีเรื่องกับคุณนะคะดิฉันเนี่ยจะนำคนเข้าไปค้นบ้านคุณ คือผมก็เลยวางสายไปนะแต่ที่จะมาเล่าให้ฟังคือ <laughs> มันตลกมากครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยอยู่อุดรนะครับจะบอกว่าถ้าใครดูรีวิวมาตลอดนะฮะให้ดูครับบ้านผมข้างๆฮะมีแต่ป่าครับคือบ้านที่อยู่ไกลๆนู้นผมก็รู้จักหมดนะคนแถวนี้เขารู้จักกันหมดนะครับก็ถ้าเอาของมาฝากไปรษณีย์มาฝากจริงนะมันก็ต้อง เดินมาเอา <laughs> นะครับมันก็ต้องเดินมาเอาแล้วก็ไม่มีใครหรอกที่สมมติว่าเรามาเซ็นรับของแทนคนอื่นแล้วก็ให้เบอร์ติดต่อไปไม่มีนะครับเขาก็จะต้องมาเอาเออฝากไว้บ้านนั้นบ้านนี้อะไรเงี้ยเราต้องรู้จักกันนะแล้วปกติไปรษณีย์หรือคนส่งพัสดุเนี่ยเขาจะไม่ฝากบ้านข้างๆนะครับก็ถ้าใครเจอแบบพวก call center แบบเนี้ย คือก็วางไปเถอะนะวางไปเลยนะครับแต่อีกเรื่องหนึ่งครับคุณใช้เบอร์ศูนย์สองโทรมานะไอ้ call center นั่นน่ะครับบ้านผมอยู่อุดร <laughs> มันจะไปข้างบ้านคุณได้ไงนะครับก็นั่นแหละนะก็เลยมาเล่าให้ฟังสั้นๆแบบนี้นะครับช่วงนี้แบบสถานการณ์มันไม่ดีมากๆนะแล้วก็มันก็เกิดอาชีพประหลาดๆนะครับรวมถึงไอการหลอกลวงอะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับก็อย่าเพิ่งตระหนกตกใจนะในช่วงเวลาแบบนี้นะครับทุกอย่างนะแม้กระทั่งถ้าคนนั้นมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนั้นจริงแล้วเขามาบุกบ้านคุณนะครับคุณสามารถแจ้งความจับได้เลยนะเนื่องจากว่าเป็นการบุกรุกบ้านนะครับต่อให้จะเป็นของใครมาอยู่ในบ้านเรานะครับอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของคุณแล้วนะเราไม่ได้บอกว่าให้เหมือนเอาของคนอื่นมาบ้านเราแล้วขโมยนะแต่เพียงแต่บอกว่าสิทธิ์ทางกฎหมายนะของอะไรอยู่ในบ้านเราถือว่าเป็นของเจ้าของบ้านไม่ว่าไปรษณีย์จะส่งของอะไรส่งผิดบ้านมาอยู่ในบ้านเราเขาไม่มีสิทธิ์เข้ามาเอานะครับถ้าเขาเข้ามาคุณสามารถแจ้งความข้อหาบุกรุกได้เลยนะครับแล้วก็ นั่นแหละนะช่วงนี้ก็แบบนี้แหละระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับแค่นั้นแหละโทรมา <laughs> ไม่ได้บอกโทรแค่นี้แหละนะครับทำวีล็อกบอกสั้นๆจ้ะ